สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ที เค อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกเลยของปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ย ที เค ไม่สบาย แล้วก็ไอคอคแขกๆเป็นหลอดลมอักเสบมาจนถึงณตอนนี้นะคะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวสุดยอดรองพื้นของปี สองพันสิบแปด ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยรองพื้นที่ ที เค พูดถึงเนี่ยเป็นตัวที่ ที เค เคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ไม่รู้สึกประทับใจใดๆทั้งสิ้น เมื่อหลายปีมากมาแล้วนะคะ ดูรีวิวของฝรั่ง แล้วก็เรารู้สึกว่าอีนี่มึงไปนั่งใช้รองพื้นขวดนี้ที่โลกดาวดวงไหนกัน เพราะว่าทำไมฉันใช้แล้วมันไม่ดีนะคะ สรุปแล้วก็คือเนี่ยมานั่งสารตะ สาม ปีให้หลังมานั่งคิดดูว่าทำไมฉันถึงใช้ไม่ดีณตอนนั้น ที เค ว่าหนึ่งคือเลยคือมันไม่มีเฉดที่มัน match กับสีผิว ที เค พอดีนะคะ พอใช้แล้วรู้สึกมันลอยๆ มันมันไม่ได้อะจนกระทั่งจะต้องโยนทิ้งไปนะ แล้วก็เมื่อไม่นาน สองสาม เดือนที่ผ่านมา ไปเจอใน drugstore แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเฉดไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันเฉดมันเยอะขึ้นเยอะจังเลยนะคะ น่าจะประมาณ หกสิบหก เฉดนะ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีสิวะสีหนึ่งที่มันเข้ากับสีผิวของ ที เค ได้พอดีนะคะ รองพื้นที่ ที เค พูดถึงนั้นก็คือ L'Oreal True Match อันนี้นั่นเอง เป็นสิ่งที่อยู่คู่ drugstore ในอเมริกามาไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้วนะคะเอ่อ สีของ ที เค เนี่ยจะเป็น เอ็น ห้าจุดห้า นะ แล้วก็เขาเขียนเลยว่าเป็น new shade นะ สีเดิมเนี่ยน่าจะน่าจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบ นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบหก นะ ขวดเขาก็มาเป็นแบบนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวรีวิวเลยก็แล้วกันนะ อันแรกเลยที่จะพูดเลยคือต้องติเรื่องแพคเกจจิ้งนะคะ มีความใช้ยากอะ่ะ มาเป็นแบบเนี้ย เทออกมานะ ถ้าไม่น้อยจนเกินไป ก็จะต้องได้ปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันกระทัดรัดอะมันออนซ์เดียวเนี่ยมันแค่นี้เองอะถ้าเทียบกับฝ่ามือเห็นไหม เล็กมากๆนะคะนะเวลา ที เค ใช้ทีก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นะคะคำเคลมใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยว ที เค เขียนเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยได้สนใจคำเคลมเท่าไหร่ เอาเป็นว่าฉันใช้ดีหรือไม่ดีอะเอาเนี่ยเอาวันเนี้ยจะมารีวิวเท่าที่เท่าที่เรารู้สึกนะคะ ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ขั้นก่อนขั้นตอนของการเตรียมผิวของ ที เค เนี่ย ที เค มีการปกปิดพวกรูขุมขนด้วย primer ที่เป็นเนื้อซิลิโคนมาเล็กน้อย นะคะ เนื่องจากว่าป่วยอ่ะผิวหน้าแห้งมาก แล้วก็รูขุมขนกว้างขึ้นตรงบริเวณนี้นะคะอ่ะเริ่ม ปาดเข้าไปแล้วก็วันนี้จะใช้รองพื้น โอ้โห ดูดิ แป๊บเดียวอ่ะ เกลี่ยไปแล้วอ่ะ เกลี่ยเป็นรองพื้นที่เกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็จะได้รับการปกปิดตั้งแต่ light to medium coverage แล้วดูดิ ปรับสภาพสีผิวได้แบบดีเวอร์อะ ดีมากรองพื้นตัวนี้แล้วก็ราคาถูกมากเลยนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปด เหรียญนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หกสิบหก เฉดสีแม่เจ้ามันจะต้องมีสักเฉดหนึ่งอะที่มันตรงกับสีผิวอยู่พอดีนะคะ ถ้าใครอยู่ที่อเมริกาแนะนำมากๆเลยตัวนี้ พอใช้แล้วเรารู้สึกแบบตื่นเต้นทันทีอะ เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อบางเบาเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันเป็นที่สุด ดีที่สุด ไม่แห้ง ไม่วาวจนเกินไป แล้วก็อยู่ติดทนนานด้วย นะดูดิ ดูความเนียนเรียบของสีผิว ที เค แป๊บเดียวอะเห็นปะ ฮัลโหลคุณขาชั้นเดียว ได้เป็นแบบนี้อะ ที เค ถือว่าแบบเฮ้ยมันสุดมากนะคะ ดูดิ เห็นความวาวปะ เห็นความแบบดูสุขภาพดี สีผิวสม่ำเสมอ อือหือ เดี๋ยว ที เค จะขอลงเพิ่มใต้ตาอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เนาะ เราอยากได้ความแบบผิวๆ สบายๆ แล้วก็ขอ ทับรอยแดงตรงนี้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อย สภาพผิวของ ที เค นะตอนนี้หรอจะบอกว่าเหียกมาก คือแห้ง แล้วก็อยู่ๆก็ไปแพ้อะไรมาก็ไม่รู้ว่าแพ้ฝุ่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหน้านี่แห้งแบบตรงช่วงขอบริมฝีปากตรงนี้แห้งเหมือนแห้ง แห้งลักษณะของอากาศหนาวแล้วปากแห้งอะ สภาพอากาศวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างเย็นเนาะ แต่ว่าก็พอมีแดดอยู่บ้างนะคะ
สองชั่วโมงครึ่งผ่านไปไวปานวอกนะคะท่านผู้ชมไม่มีอะไรจะมาอัปเดตมากมาย เพียงแค่อยากจะบอกว่าฉันสวย และผิวฉันก็ดูดีเหลือเกินค่ะนะจุดนี้
หกชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะคุณผู้ชมหน้าคลายความมันออกมานะคะ แต่ว่าก็ยังดูไม่น่าเกลียดเนาะ แล้วก็เรื่องของการติดทนนาน ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ อ่ะ มองเอา แค่นี้แหละ ไปละ สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ที่เคสแต่งหน้าไปทั้งหมดประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่ได้ทัชอัพเลยก็มีความมันแน่นอนอยู่แล้วต่อให้ไม่แต่งหน้านะคะ แล้วก็ปล่อยหน้ามาซะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยยืดยาวมาซะขนาดนี้เนี่ย ก็จะต้องมีความมันอย่างแน่นอนนะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาซับมันให้ได้ดูกันนะคะ ว่ามันขนาดไหน นะ ที เค ไม่ expect ว่าเขาจะควบคุมความมันอะไรได้แบบ สิบ ชั่วโมงนะ ที เค ให้เต็มที่เนี่ย ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงเนี่ย หน้าต้องเห็นความมันบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่ารองพื้นตัวไหนก็ตาม แต่ว่าดูความสวยสดของผิวอะ ที เค ว่ามันยังได้อยู่มากนะคะ แล้วก็ในส่วนของความมัน ถือว่าเยอะนะ แต่ว่ามันก็ต้อง ต้องเข้าใจนะคะ ว่ามันเป็น สิบ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็วันนี้ออกไปเล่นตากแดดนอกบ้านกับลูกชายด้วยวิ่งเล่นเต็มสตรีมมาก ใส่รองเท้าแตะไปวิ่งก็วิ่งไปหลุดไปวิ่งไปหลุดไปนะอ่ะก็ได้ประมาณนี้นะคะ ข้อดีนะ ที เค บอกได้เลย blend ง่ายมาก เนื้อบางเบาใช้ได้ทุกวันปกปิดดีราคาถูก คือไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะจากรองพื้นราคา แปด เหรียญนะคะ ในส่วนของข้อเสียเนี่ย ที เค ก็ต้องพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นว่าเรื่องของ packaging เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ที เค จะขอเปรียบเทียบกับ favorite ของ ที เค เมื่อปีที่แล้วให้ฟังกันสักนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Matte Poreless ของ Maybelline นั่นเอง รุ่นนี้ Fit Me นะคะ จะบอกว่าตั้งแต่ ที เค เนี่ยได้มาลองใช้อันนี้ปุ๊บเนี่ย ลืมไปเลยอะลืมไปเลยว่าตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้แล้วมันแบบ มัน มันบางเบา มันได้รับการปกปิด มันช่วยทำให้ผิวเราดูดีขึ้น โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราพยายามโบก หรือว่าพยายามที่จะปกปิดอะไรมากมาย มันยังมีความเป็นผิว มันได้ผิวที่มันมีความสุขภาพดี แล้วก็ไม่รู้สิ overall แล้วอะมันมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยกับของ Tom Ford นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ ที เค ยกเขาให้เป็น favorite ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็มองเห็นตัวเองที่จะซื้อสิ่งนี้ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็หมดไปแล้วสำหรับรีวิวของ ที เค ในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินนะคะ ใครลองหาซื้อได้ ใครเคยใช้ ลองมาแชร์ประสบการณ์ให้ ที เค แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกคนอื่นได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ ที เค ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ